ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พอสะไหวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้ ปู่เขียนดิน เข้า สองตัวบนสองตัวล่างครับ เอฟ ซี ครับผม ป้าดโทษครับ เอฟ ซี ครับผม ว่าที่เขียนเก้าหาไปรุดมือเขียนเก้าสองครับ เอฟ ซี ผมสองหาสองเก้า เข้า สามตัวมีหางเดียวคือเก้าสองห้าครับ เอฟ ซี ครับ ไปเข้าเก้าห้ากับห้าสองครับ ปู่เขียนดินวันนี้นะครับ เอฟ ซี ครับผม อันนี้คือหลักฐานยืนยันนะครับเนาะเมื่อนี้ก็มาแสดงความดีใจกับปู่เพิ่นครับ เอฟ ซี ผมก่อนที่เข้าไปชม คลิปของปู่เขียนดิน เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ผมมักกระจัดขัดกระพาน นะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานครับมีใครมีโชคดีกับปู่เขียนดินไหมครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าผู้ใดมีโชคหมานกับปู่นะครับเนาะ อ่าคือฮอดคือถึงปู่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมนะ อันนี้ มาตามปู่ให้แล้วครับ เอฟ ซี ครับ สองตัวบนสองตัวล่างนะครับเลขมีแค่สามตัวคือเก้าสองห้าเท่านั้นเองครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นเน้นล่างทำได้ครับสองหานี่หาสองนี่ เพิ่นว่าหาสองออกแล้วว่าท่านว่า สองหาเน้นล่างเลยว่าท่านว่า จัดหนักไปทั้งล่างนะครับเนาะ ในคลิปเพิ่นบอกไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอ่าบาดนี้มาฟังปู่เพิ่นสิบอกสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม เป็นแนวทางครับ เอฟ ซี ครับผม
สองหาสอง นี่แล้วข่อยว่าเดี๋ยวเว้าเรื่องเรียกก็ไปอันพอดีก็ว่าไปได้ที่ข่อยเรียนลอตเตอรี่ พอดีมาว่าที่แบบไปมาเท้าออกไปแล้ว มัดเหรอ
เออ ครับ ปู่ว่าขั้นได้ยิน อ่าได้ยินว่าเลขจากปู่ไปนี่ หาซื้อบ่ทันเจ้ามืออั้นรัดแล้วว่าท่านว่า ครับ เพียงแต่ว่าได้ยินจากปู่เขียนดินได้ว่าท่านเจ้ามืออั้นรัดทันทีเลยครับ เอฟ ซี ครับผม ถือคักถือแน่เนาะครับเนาะ สองตัวบนสองตัวล่างเกือบแตกสามตัวไปแล้วครับ เอฟ ซี ครับ โอ้นะ อืม
ว่าเขาก็ฝัน ซุ่มเขียนไปสี่คูณมันบ่ฝันเกี่ยวมันบ่ว่า
อืม
มันบ่ไก่เม็ด
อืม
ยังว่าเลขที่เสียเหินนะ
อืม
เจ้าคุ้มไป ไปซื้อเนี่ยสองหาได้สามที่โต
อืม
แต่ค่ายากก็ทำนั่น นั่นนี่เลยก็เลยบ่ได้ซื้อ
อืม
ว่าจะไปซื้อกับห้วยมันนั่นว่าพอซื้อเราก็ต้องซื้อแล้วเหรอ
ครับอืม
บ่ซื้อเลย
เห็นว่า เออ
อ้าว
เน้นล่างซ้ำเนาะสองสองหาหาสองนี่
อืม
อ่าเน้นล่าง เอานักนักๆเด้อว่าสันว่าครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
อ่า
ไม่เห็น เกี่ยวโต๊ะหมัดหรือว่าท่าน
อืม
โต๊ะหมัดคือ เลาะเล็กหยอกกันจ้ะแต่เกี่ยวไม่
อ่า ก็ เห็นว่าเมื่อนี้ก็มาแสดงความดีใจกับปู่นะครับเนาะ
เออแต่
อืม อืมมา
เจ้าถือน้ำก็ดีใจแต่ได้มีเงินไปทุกคน
อ่าย่าน เอฟ ซี ลืม อ่าพามาตามนะครับ เอฟ ซี ครับผม
ไปกินม่อนที่
ฤาษีเพิ่น ฤาษีเพิ่นให้มาอันบ่ปู่
มันที่ย่ามอนตการที่ตะเกียบ
อืม
กับบัน
อืม
กับ
ครับผม
แม่ขี้เพิ่นนั่น
อ่า
โอ้ย
อ่า อย่างว่า
มันดู
อ่า ไปพ่อฤาษีอยู่ไสกับปู่
นะเลยสีแถวแถวนี้เราจะบอกหมองหมอง
โอ้ครับผมอืม
ได้เก้าตึงเจ้า
เออเอา พ่อฤาษีในความฝันล่ะครับ เอฟ ซี ครับผมมาบอกในความฝันเลย นะครับเนาะ
โอ้
เก้าสองห้า
อ่า
ซื้อลางนักหนักๆเด้อปู่ว่าท่านอืม
อืม
นะครับ
เก้าสองห้า
เออ
เอาเลขตัวเก่าจะออกอีกบ่ติ
เออ จนปู่ว่าเลขตัวก้อมันที่ออกอีกบ่ท่านว่า
งวดก้อนนั่น
นั่นละเอานักหนักเพิ่น
งวดก้อนสองห้าสอง
เออ
บัดนี้ว่าห้าสอง
กับสองสอง
เออ
อ่า
เออ
เห็นว่า นำมันนั่งให้คักในเรื่องสองหาลากอย่างเดียว
โอ
ล่างบัดนี้ให้ลงล่าง้มันบ่ปู
ตัวที่สามเลยเด้อเข้าสองหาด้วย
โอ้ อืม
ตอนนั้นต้องก็พ่อได้บอกอีกแล้วเลยคือพวกเจ้าว่าทำเนาะ
เออ ครับ เออ
พ่อทำแล้วเลย
อืม
เออ เขาคักๆเลย อืม
อืม
มันจะได้เจรจากันไม่อีกก็กับฤาษี
เออ โอ
อ่า
้ โอ้สิ
น่าจะให้บอกว่า
เออ
โอ้
โอ้สิได้เกณฑ์แล้วจากกับฤาษีไหมที่ปู่
อ่า
อืม
เพิ่นบอกว่าเอาคักๆเลยว่าติปูเพิ่นว่า
เออ อืม
ไหนเราก็ยับนั่นก่อนเลยนะ
โอ
อ่า
คัก้เลย
เน้นล่างพร้อมเลย
ตัวตัวตัวอืม
อ่าตัวอันห้าสอง
ครับอืม
สองหา
อ่าสองห้า
เออว่าหาสองมันออกแล้ว
อ่า
อืม
บ้านนี้ ตอนนั่นเดี๋ยวการซื้อก็คักนี่เนี่ย
โอ้
อ่าปูก็ได้
ไปสวดอันอภิธรรมคนตายอยู่พุ่น
ครับ
เอาพี่น้อง
ครับก็มาลดลงคว้าง
เออ
เงินส่วนมันก็เลยให้อันเอาคนมีเท่านี้ละในกระเป๋าเนี่ยให้หมดละ
เออ
อืมเอา
แสดงว่า
งวดที่ผ่านมา
ภูมินี่บ่อยากให้ซื้อเลขมันก็
โอ
เออ
เป็นจังซั่น
โอ้้ครับผม
รถมันก็ว่าพังคนว่าเป็นอย่างมันมึนน้ำฝนตกยัง
รถปูบ่ลงห้อง
โอ้ย
ลง
คือรถไผ
เนี่ยคันนี้ละเนี่ย
อ้า
โอ
ว้
เจ็ดเก้าเก้าสี่นี่
ลงผดแบน
ที่จังไหนปูรถลงห้อง
เฮียนงานเขางานบวชเขาเจ้ากำลังโดดตีเดินตึ้มมัน
อ่าอ่าอ่า
เออ
บางคนหลายๆว่าหามึงเอ้ยบางคนหน่อยยังบ่ลงนะ
เออ
กู
คนหลายๆตี
กูว่าอายใจเนาะแต่เรา
เออ
ป้าตัว
ก็ย่างไปหาเขาเจ้าเราไปบอกกันเฮียนงานเนี่ยหารถมาลากก็ดีนะมันไหล
อืม อ่าอ่า
เออ
มันเบรกบ่อยู่
โอ้
มันโค้งมากนะพวกไล่หางไปมันมืนน้ำหรอก
โอ
อ่ามันเลื่อนมันเลื่อน
้อืม อืม
อืม
พระเจ้าว่าบ่ห่วงบ่ได้ห่วงคนเป็นหยังบ่บัดหลวงพ่อ
อ่า
เออ
บ่บ่รถมันบ่ได้ลงหยังเนี่ยมัน
อ
เออ
ตอนืตอนลงนั่นดอก
ม
เออ
อ่า
มันไหลไหล
แต่เงินส่วนที่ให้นั่นละกาว่าสิไว้ซื้อเลขมัน
เออ
อ่าอ่า
มาเป็นที่เลยบ่ซื้อเลย
โอ
ว่าสิป้อมใส่หาสองนี่เต้สองหานี่เต้
้
แต่ แต่ไปซื้อก็บ่เคยซื้อเลขกัน สิบตัวตัวซื้อ
เออ
อ่า
ห้าตัว จังไรก็สิหาวัด
เออ
<laughs>
อ่า
มัน
เออ
มันบ่แม่นมักไปทางนี้ตลอดนะมักว่ากัน
ครับอืมอืม อืม
เอาเก้าสองห้าเป็นเหตุพี่น้องแต่ทั้งหมดทั้งงานเลข
เออ ครับ
ชุดเดียว
อ่า
ตุลาใกล้ๆก้องวดนั่นก็นั่นที่ไปศึกษากับ
อ่า
โอ
มันฤาษีไม่อยู่
้ ครับผมโอ้
โอ้
อันเราเกียดให้บ่ซื้อแล้วเลย
พูด เออ เออผู้สิไปเจรจากับฤาษีใหม่ว่าซั่นครับพี่
อ่า
มันจะเขาว่า
ผมอืม เออ
ไปพ่อโดย บังเอิญที่ปู
มันก็บังเอิญ มันก็
เพิ่นจัง
โดดๆก็ได้ว่ากัน
โอ
ว่า
้
นานๆถึงจะเจอ
ครับผม อืม
แต่ว่าไปพ่อแล้วกับมิตรว่า ซื้อให้ในเด้อติ
คุ้มไปซื้ออย่างเดียว
โอ้
คุ้มให้ซื้ออย่างเดียว
บ่แม่นว่าซื้อให้เลยคุ้มไปซื้อเลย
ก็ได้ว่าบ่เคยซื้อเลขหลายปานนั้นสิถือเป็นหมื่นบ่ทันเห็นนี่แหละไม่ได้หาพันเลยนี่
อืม
บ่ได้หนักๆร้อนล่างสองหัน
เออ โอ
ป้าด้ตัว
อืม
เพิ่นว่า
อ่า
อืม
ตัวที่สามเนี่ยมัน เข้าสองหา
โอ
โอ้้
เข้าสองหาขยายความมันก็ถึงหมดเลยว่า
ถึงว่าทั้งหมดทั้งรางเลยปู่
มันมันตัวสองเก้าเด้อ
อืม
โอ้สองเก้าเก้าห้าเด้ปู่
นั่นเด้อ
เก้าหา
เพิ่นแล้วบ่เก้าหานั่นนะ
เออเก้าห้า
ห้างเก้าหา
แล้วก็ห้าสองอืม
เนี่ยแน่นอนของเขาเจ้าอยู่ดอก
เออกลับไปกลับมาถึงทั้งบนทั้งล่างแล้วเลขชุดนี้
มันจะประมาทเขาเจ้าดอก
อื
อื
มครับผม
ม
ก็บุญข่อยมันมีทางนี้ตัวมันมีทางสวดมนต์เอาคุณ
อ่า เอ
อืม
อครับผมนะ หลักฐานยืนยันของปู่นะครับ
โอ้
เอฟ ซี ครับผมอ่าเก้าสองห้าเม็ดเดียว เมื่อนั้นว่าที่เขียนเก้าหาแล้วเห็นยังไงไปเขียนเก้าสอง มือมันพาไป
เอาไปว่าไปเจ้าเขียนเขาหาเรื่องเร็วเบิ่งนะ
บ่แม่นปู่
ในกระดาษเจี๊ยบมีจ้ะ
เออ
อืม
เออ
บ่ว่าตอนเขียนอยู่หั่นมีอยู่ไปนั่งเบิ่งอยู่หั่น
เออเจี๊ยบเขียนอยู่
เออ
มีอยู่เจี๊ยบ
มีแต่เก้าสองหานแล้วปู่นี่
เก้าหาเลยเหรอของเจี๊ยบนะ
ว่าอันแพทย์ข่อยนั่งเบิ่งแล้วเขาหาเขาก่อน
เออเออแมนอยู่มีอยู่อยู่หุ่นมีอยู่อืมของก็ว่าของผมนี่ผมเขียนว่าเก้าสองสองตัวแล้วก็เลยเอาเก้าสองสองเก้าแล้วก็เลยเอาเลยเพราะว่ามันมีเก้าสองหายแล้วคันที่เพิ่มอีกมันสิหลายกันดอก
ต้องมาหาเฮงนี่
อืม
อืมเอาก็แสดงว่าเก่าเลยหรอกสองตัวบนสองตัวล่างอะมีเก้าสองหายเห็นอยู่ป่านนี้เนาะ อ่าเอาครับ
อื
เอฟ ซี ครับผมอืม
ม
โอ้ พูดนะ
โอ้เก้าสองห้าพี่น้อง
เม็ด เออ
ไม่ว่าข่อยย่างเขียนไปเลย
นี่
อ่า
รุ่นนี้
ค่ะนี่ดิ
นี่ปู
เออ
นี่ดิ
พวกเจ้าถามว่ามันเลขท่อนี้ตัวก็ท่อนี้ตัวว่าไป
อ่า
เออแมนครับผมอืม
ป๊าดเอาคักๆเลยตี
เอากระชักล่างหนักๆเจี๊ยบเขียนไปนะ
สองหาล่างอย่างเดียว
เออ
ล่างหนักๆอีกพอกู
ได้ได้สามตัวก็เอาเก้ามาใส่ตัววะตี
อืม
ได้ทั้งเก้าหาได้ทั้ง
อืม
อ่าสองหาหาสอง
หาสอง
อืม
ป๊าดตัว
บอกล่างอีกต่างหากที่สำหรับสอง
เออเน้นล่างตั้งหากไง
เพิ่นว่าให้เอาหนักๆเลยวะตีปู
อืม
โอ้
แต่บุญบ่ไปทางนี้
อ่าบุญบ่ฮอด
อืม
ถ้ามันผู้บุญมักทางนี้ก็เจ้าบ่ได้สอบนักเรียนนี้
เออ
เออ
นำบ่นำบ่
เขาเจ้า บ่ได้ขึ้นหลายที่ติปู
ถามพาน้ำกัน
อ่า
จะได้ซื้อไปไปหาเบิ่งละปีนบ่มี
อืม
เรียกว่าไปแล้วมันสิหมดว่าซั่นดอก
เออ
เออ
บ่มี
อืม
ไม่หมดซั่นดอก
เฉพาะตัวนี้ก็ยังบ่มีอยู่
ตัวหาซองนะ
เพิ่น
อืม
เพิ่นมาหาไปปูเพิ่นมาหาไปหลังเลขออก
โอ้ยบ่ว่าไปอยู่นาน
โอ้บ่มาไว้ปานนั้นติ โอ้สิได้เคลียร์กันไหมอยู่เพิ่นบอกซื้อบ่ได้เอาดิติ
แจ้งไปแจ้งเลย
อืมครับอืม
โอ้
คือมีคนอยู่บอกเจ้านั่นนี่เจ้าไปเฮ็ดน้ำนี่เจ้าไป
เออ
อ่า
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ
เจ้าก็เฮ็
โอ
้
ดจังซั่นตัว้
อันนี้เพิ่นบอกให้ซื้อคักๆติ
โอ้
คือจังภูมิอยู่นี่แล้วก็เว้าสู่ฟังผู้
อืม
อ่า
ยาอยู่นี่ก็เจ้าบ่อันมาเออเลยเด้
อืม
ถ้าเป็นแปลยังไงอยู่เด้
อืม
ครับอืม
เอา
งวดสุดท้ายก็จำได้อยู่นี่
กดรอไว้พี่น้อง
อืม
พวก
ปู่เขียนดิน
ครับผม
ที่แต่ว่าเอาล่างนักๆพี่น้อง
เนาะ กดรอไว้เลย
พวกกัน
อ่าติโทษพี่น้องเอ้ยฝากติโทษพี่น้องเลย
นี่ก่อน ไปเจ็ดนี่ตัว
เออ เขียนลงใส่ดินไว้เนี่ย
งวดงวดมันบอก หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
เจ้
มันเป็นจังซี่
อืม
อ่า
ข่อยฝันนั่นว่าเลขเจ็ดหันหัวเรียนซี่
เออ
อ่า
ก็เจ้ามาคือพวกเจ้าไอ้ละ
อ่า
อืม
จักสิแปลตัวใดก็เจ้าก็แปลบ่เป็น
อ่า
อืม
ก็เลยแปลเอาสิซะง่ายๆเด้อซั่น
อืม
เอาเจ็ดเอาสิบเจ็ดกับวันเจ็ดเจ็ดฟ้าซั่นดอก
อ่า
มันมาออกเจ็ดหนึ่งกันวะ
โอ้
เอออืม
งวดละติปู
อืม
ตอนนี้สันคลีอยู่นี่ละสันคลีโยมนี่ละ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นธนาคาร
อืม
อืม
เราเลยว่าเราถึงเรียกหาพัน
อ่า
อืมครับ
เอาบ่เคยเห็นเรียกถึงเด้งได้นี่
อ่า
อืม
ก็เลยว่าให้เรา
อืม
เงินตึบหนึ่งแต่เงินเก่าใบละร้อย
อืม
เออ
กูจะไปให้ไผดีเนาะซั่น
โอ
เออ้
มันเป็นตึบเลยเด้
ครับ
อ่า
ก็ว่าที่แยกออก เลขผู้เมีย
อ๋อ
อืม
วันนี้มันตื่นเช้าว่าจะซื้อเลขตัว
เออ
ซื้อเลขเจ้าติ
เนี่ยเขาขายอยู่
อืม
ครับอืม
ไกลๆอยู่ละ
มันคืออยากซื้อหลายแต่กูพอซื้อมันก็นั่งก็เลยขี่รถหนีไปทางบน
รถก็มา
โอ
อ่า
ค้วาม
เออ
ก็ไว้มันมาได้ล่าเลขเขา
เออ
เออเออค่อยขายเวลา
เออ
พอเดียนมาได้ล่าปั๊บเขาเนี่ยรับสันดาน
เออ
เขาจอดอูเลย
อืม
จัด
อืม
อ่า
พอซื้อนะ
ครับอืมอืม
ถ้าไม่ซื้อก็ได้อยู่ดอก
เออ
อ่า
ก็บ่ได้ซื้อหลายกว่าก้าวซื้อสองหาสองยัง
ครับ
หาตัวนี้มันขาอะไรดิ
เออ เออ คนเน้นล่างให้ปานนั้นว่าที่ปู
วันนี้วันว่า
อืม
ได้หัวอ้วงไว้แล้วว่าสิบ่ซื้อนั่นก็
อืม
ก็ซื้อตัวนั่น
เออครับผมอืม
บังคับเจ้าของ
เออ อ่ากด
เวลาให้
กดรอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า
ละเลขออกเกิน
อ่า
อ่า
พวกเจ้าหาแนวทางไว้อยู่ตัว
ครับผมครับอืมอ่ากดรอไว้เอฟซีครับผม
วันนั้นก็เห็นว่าดอกบอกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เออ
ข่อยบ่หัวซ่าดิคนมันท่วง
เออ
อ่า
พวกเจ้ามักก็ซื้อเอาตัวแต่
เอ
เออ
มันเป็นยังไงเออ
อ
ครับ
เนี่ยก่อไฟก่อนเนี่ย
เออ
ถอยมาตะพูน
อ่า
เออ
ข่อยไปซักผ้าไปจอดไว้แล้วก็เลยไปซักผ้าแล้วตากผ้าจะวืดวืด
อ่า ถอยมาเองบาดนีเตปัว
เสียงวืดวืดแล้วโอ้ย
เออ ใส่ก่อไฟ
อยู่นี่ล่ะจอดอยู่ไม่
เออ
อ๋อ
หาไม่กูจอดไว้ทุเทียนว่ากูเลย
มันเป็นเหตุเลขออกซ้ำ
แล้วบอกทุกคนฟัง
เออ
มันออกว่ามันออกเจ๊เขาเขาจะ
โอ
โอ้รถถอ้ยมาเองอ่ะ มาต่ำกว่าไพ่เนี่ย
เออ
โอ
ไปก็มาซื้อดิ้ไปก็มาจ้างเลย
เอาสุดตองลงไว้ได้บ่ปู
อืม อืมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยไอ้เจ็ด
ลงไว้ได้บ่นี่
เจ็ดเก้าเก้าสี่นี่
คนหุ่มซื้อเก้าซีมันออกเก้าหารบ่นั่น
เออ
เออ
โอ
ผู้หลานกั้น บอกสุฟังว่ามัน
เออ
เออ
เก้าซี มันไปนำเก้าซีมันออกเก้าหารเด้
เอา เอาไว้เอาไว้ครับเอฟ ซีครับผมอ่าเก้า อ่า
นั่นบักเก้าแปดนั่นอยู่แปดแปดนั่นยังอยู่เท่าผมเลยน้ำมันหมอกลงมา
โอ้ เออ
โอ
คอยบอกแล้วพวกเสี้ยนพามา
้ อ่า
เออครับผมอืม
โอ้เลขงามจะซื้อเอาแน่นั่นน่ะ
เออ
อืม
คอยสิบ่ซื้อ
ครับ
บอกว่าแม่นอีหลีครับ
อืม
ยังยังอยู่ได้ติดอยู่หั่น
จะลงไว้ให้ตองวดได้
งามงามเลย
ครับอืม
พี่น้องเด้อเจ็ดเก้าเก้าสี่
เก้าสี่อ่าสองหาง
เก้า อ่า
อืมว่าสำคัญเลขตัวนี้เนาะอืม
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเขามาตามอีกโค้งสุดท้าย
เออ
จากนี้จะมาตามปูโค้งสุดท้ายพุ่นละมอมอ
ความออก อันนี้คือรถปูมันพอดีว่าไหลลงช่วงมือ
อืม
มันหมุน
ไปคุ้นๆพวกเจ้าอยู่
อื
เอ้าเอาเจอ
อืม
ม
ช่องนี่แหละปู
ฟังได้
อืม
เอา มาหาแห่งนี่ไหมปู
อืม
วัตะก้อนนี่ไหมตั้งซื้อซ่องวางเลย
เอ้า
บ่มีครับมีมาหาเฮงนะครับ
คุณคุณดูบอกปู
นี่ตัวตู้ยังตุกก้าเนาะสมัยนั้นตะก้า
อืมอันนี้มาหาเฮงครับ
ตุสวัยสมัยฝุ่นื
อ มเอาพี่น้องเนาะ
อืม
ไปยังไงก็ได้
พวกนี้ไป
เอา
ทะเลาะว่าแวกเขากุ้มไหน
แคปหน้าจอครับผมเนาะ
ไปบ้านผืนวะ
ครับผมอืม
รู้จักเวิร์ดละ
แคปหน้าจอครับผมสำหรับ
อืม อ้าว ต่องวดของปู่เขียนดินครับอีทีครับผม แห่งว่าอ่าเขาตรงๆสองตัว อ่าบนสองตัวล่างครับอืมต่องวดปู่บอกว่ารถมันไหลครับพี่ผม อืม ไหล อยู่ทะลุทะลุลงไปอยู่สั่งมั่งครับอยู่เฮี้ยนงานพอดีนะครับ เอฟ ซี ครับผม
เออคนเรื่องเพอเวอร์
อืมครับจนก้นเงื่องเพอเวอร์ว่าท่านว่า
คนเงินก็ว่า
เงื่อน
โอ้
เงื่อนดากบ่เนาะเก้าซี่พี่น้อง
อ่า
อ่า
เก้าซี่
ครับเออ
อ่า
เออวางหันเก้าหางวดนี้บาทนี้มันจะออกเก้าซี่ก็ได้
มันว่ากันวันไหนต่อไป
ครับ เออ
คนเงินเพื่อเวอร์ได้ตีปัว
โอ้
โอ้ยมองคนหลายๆพร้อมเตี้ย
เออ
โอ้ย
อ่า
คนเป็นร้อย
โอ
คนเป็นร้อย
เนี่ยเบิ่งแม่ว่ากัน
้ เออ
เออ
ที่แม่ว่าคุณก็เห็นหนาวว่าผมไม่ได้
อืม เอ
กัน
อ
เอา
ส่งคนวันไหลกูบ่โลกน้าเถอะ
อ่า คลิป
หาให้หาเพิ่นให้โชคปีใหม่
ครับคลิปต่องวดของปู่เขียนดินครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม อ่าสุขๆกันมานะแบบด้วยครับผม
หาเพิ่นให้โชคปีใหม่พี่น้อง